สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะพาท่านผู้ชมมาดู คุณพ่อกับผู้ช่วยนะคะ เขา
มันเกาตุ่มเกา
ตัดแต่งนะคะทำสาวต้นชมพู่ค่ะ เห็นไหมคะนู่นอยู่ใกล้ๆนู่นค่ะ
เจอลำปีโยก
สองคนนะคะเขาช่วยกัน
เกาไข่มดแดง ลูกยาวให้หมด อย่าอย่างนี้ได้อยู่เลย
เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งนู้นดีกว่า คุณแม่กำลังจะกวาดบ้านกำลังจะล้างจานนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปดูอีกมุมหนึ่ง โอ้ย ไม่รู้ว่ามีไฟอยู่หรือเปล่านะคะเกือบเดินเข้าไปแล้วบ่ เกือบจะเป็น ตอตะโกแล้วบ่ นู่นค่ะ เขาสองคนอยู่ตรงนู้นค่ะ เห็นไหมคะ เดินตามอีกละคนถูก วันนี้ผู้ช่วยมาทำไฟเสร็จนะคะแล้วก็ พอ บ่ายมานะคะก็มาช่วยคุณพ่อนะคะ ทำสาวต้นชมพู่ค่ะ เดี๋ยวทำสาวนะคุณพ่อบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราทำสาวมันปุ๊บเวลามัน ผลิใบออกมามันจะสวยแล้วมันก็จะให้ผลผลิตที่ดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น กิ่งชมพู่นะคะ ที่คุณพ่อเอาใบออกแล้วนะคะ ก็เอามากองไว้ตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอาไว้ทำฟืนค่ะท่านผู้ชม นะ อันนี้เป็นกองไฟที่ยังไม่มอดนะคะ หมาน้อยมานี่ไม่ได้นะเนี่ยเข้ามาในกองไฟนี่คือย่างสดเลยนะ
แล้ว
นี่นะคะ
มันแค่ไข่อยู่
ใคร
แล้ว ผมอยู่ด้วย
นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมรถบ้านของเราจอดอยู่ตรงนู้น
เรื่องนี้จะตายเลย
นี่
น้ำพุ่งหมดเลย มีแต่น้ำพุเต็มจุด
นะคะ ตรงนี้ก็จะนอกจากจะทำสาวชมพู่นะคะก็จะปลูก ผักต่างๆค่ะท่านผู้ชม
ทอยตลอดมันขายได้มันก็เอาไปเลย
เนี่ย
นี่ค่ะ
ชมพู่มันแก่ดูนี่ดิ มันโดนเจาะข้างในหมดเลย
เดี๋ยวพาไปดูนะพ่อ
ชมพู่อายุมันเยอะถ้าเราไม่ทำสาวเห็นไหมใจกลางมันถูกแมลงเจาะกินหมด
ท่านผู้ชมดูดิ
นะ เนี่ย
เนี่ยคือถ้าเราไม่ทำสาวคุณพ่อบอกมันจะ
มันจะไม่ได้กินอ่ะมัน
ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่ามันถูกทำลายหมดแล้วไส้ใน
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันไม่มีลูกไม่มีอะไร เข้าใจหรือเปล่ามีแต่เปลือกเลี้ยงมัน
เห็นไหมคะ อันนี้กองนี่คือจะไว้ริดเอาฟืนก่อนใช่ไหมพ่อ หรือว่าริดเอาฟืนแล้ว
นิดแล้ว
อ๋อ <coughs> เดี๋ยวให้ดูมุมนี้บ้าง เห็นไหมคะท่านผู้ชม ตรงนู้นนะคะ คุณพ่อก็เริ่มปลูกมะละกอ เริ่มลงผักบ้างแล้วนะคะ เห็นไหมตรงมือคุณแม่ ผู้ช่วยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิ
สวัสดีคร
วันันี้เป็นยังไง
บ
เป็นเกษตรกร เป็นชาวสวน
เตะกรไปแล้วตัดต้นไม้
เป็นประสบการณ์ที่ดีไหม
มีหน้าที่ทำลายอย่างเดียว
เป็นหน้าที่ทำลาย ชอบไหม หน้าที่ทำลายอ่ะ ตำแหน่งนี้ชอบไหม
ทำลายทั้งหมด
<laughs>
จะมาสวนโล่งหมด
ตอนแรกมาเป็นยังไง
มีแต่ป่าครับ
มีแต่ป่า เผลอแป๊บเดียวยังไม่ถึงเดือนแล้วเป็นไง
โล่งหมด
<laughs> นี่นะคะ ผู้ช่วยบอกว่าโล่งหมด <chuckles> หน่อยนะคะ มันต้นชมพู่มันก็ขึ้นเขียวสดสวยเหมือนเดิมค่ะ ผู้ชมเหมือนสาวอ่ะ เหมือนคนแก่ไปทำศัลยกรรมอ่ะ นะ ตอนแรกก็แก่นะคะ พอไปทำศัลยกรรมมันก็สวยขึ้นอะไรเงี้ย นะ อันนี้คือคุณแม่วิเคราะห์เอาแบบนี้นะ จะได้นึกภาพออก นะคะ เห็นไหมคะ มันดูสดชื่นมากขึ้นเลยเห็นไหม รีวิวให้ท่านผู้ชมดู วันนี้แหละ เดี๋ยวคุณแม่จะไปทำงานในส่วนของคุณแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ดูติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม มาดูกันว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ แต่คุณพ่อเขาจะปรับแค่ในส่วนของต้นชมพู่แค่นั้นเอง นอกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะ จะคอยตัดหญ้าอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าต้นชมพู่มันแก่แล้วนะคะ ต้องทำสาวอะไรเงี้ย นั่นคือเหตุผลที่คุณพ่อให้คุณแม่มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลวกนะคะ ที่เราไม่ทำลาย จะให้เขาอยู่แบบมีความสุขตรงนี้แหละค่ะ เราจะไม่ขุดไม่ทำลายเขานะคะ จอมปลวกน้อยนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ <laughs> ล้อเล่น นี่เห็นไหมคุณพ่อเริ่มปลูกมะละกอนะคะ สวยงาม เห็นไหมคะ แถวนี้ดินจะสวยมากนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าใบไม้มันเป็นปุ๋ยหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วผักที่เราปลูกเราจะใช้แบบ ไม่ใช้สารเคมีค่ะ จะใช้แบบปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยชีวภาพค่ะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้านะคะ ที่คุณพ่อเพาะเอาไว้นะคะ นี่ท่านผู้ชม คุณแม่นะคะ โทรสั่งนะคะไส้กรอกอีสานนะคะผ่านแก๊ปเมื่อกี้นะคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่นะคะจะเอาไปให้คุณพ่อกับผู้ช่วยนะคะ รางวัลนะคะคนขยันนะคะนี่ ไปค่ะ ดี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  พ่อ หนูมีรางวัลคนขยันคนดีมาให้อ่ะ ก็คือไส้กรอกอีสานนั่นเอง ชอบไหมต้อง ดีใจหรือเปล่า อ้าวเดี๋ยวพี่เอามาให้เร็วๆโอ้แล้วมดแดงกัดพี่เนี่ย
ไปช่วยกันมดแดงเต็มเลยเนี่ย
อู้ อ่ะ เลือกเอาสองอัน
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวพ่อค่อยเอาฝากไว้ก่อน
กินอันเดียวพอแล้ว
กินอันเดียวก็หยิบไป
แค่นี้ก่อน
โอ้ย ยุงโอ้ยมด
มันมดเลยฮะ รังไข่มันแตกหมดแล้วนี่ มันไม่ขึ้น
เอาไปเอาอันนี้ไปเอาพริกไปด้วย เนี่ยในถุงเนี่ยของเธอไปเลยเนี่ยไส้กรอกเนี่ยเขาแถมมาให้เนี่ย เนี่ยของเธอเอาไปเลย
แต่ไปเลย มาเอาแต่นี้พอพริกไม่กิน
เอาไปไม่กินเหรอ
มันเผ็ด
โอเคไปท่านผู้ชม
เผ็ดแล้วไม่ต้อง
มดแดงเยอะมากเลยในนี้
นั่งร้องไห้
พ่อเดี๋ยวพ่อไปกินที่รถบ้านนะ ค่ะท่านผู้ชม เป็นรางวัลแบบปลอบใจนะคะผู้ช่วยกับคุณพ่อ มาพ้นทุกข์มาแล้วลูก น้องหมาน้องแมวนะคะจะ ได้รางวัลถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวที่ดีน่ารักก็จะมีรางวัลน้องหมาที่ดีอะไรเงี้ยค่ะทุกคน เนาะ เดี๋ยวคุณแม่เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนตรงเก้าอี้นะคะ นี่วางไว้ตรงนี้เอาไว้ให้คุณพ่อนะคะ คุณแม่ชิมหนึ่งอัน โอ้ยท่านผู้ชม มดแดงมันไต่ วู้ วู้วู้ โอ้โห มาลงไปลูก ไปปล่อยบนต้นไม้ก่อนท่านผู้ชม ไปเลยโชคดีนะโชคดีโชคดี เดี๋ยวมาชิมดูว่าไส้กรอกเป็นยังไง เอาละ อันละ15 บาทค่ะ เดี๋ยวต้องกินกับพริกหน่อย เขาเหมือนจะมี พริกมีผักแถมมานะ ท่านผู้ชม เจ้านี้ถือว่าอร่อยอยู่ ถือว่าอร่อยท่านผู้ชม มีพริก
มันไม่งั้นนะมันเอาลงเตาเลย
พริก ขี้หนู
เตาย่างเลยแต่กบมันวิ่งแบบกระโดดเหยียบ กบหายเอาลวดมัดมันตัวไม่มีไปไหนเออย่างเตาแข็ง กบก็ดิ้นกระโดด ไม่อยากกระโดดหนีกระโดดไม่ได้ รอเป็นหลักฐาน มื้อเที่ยงที่อร่อยที่สุด
ชื่อของเขาก็เผ็ดอยู่นะ
กบเผือก
ขิงดอง
ทำเลย อยู่ทำเลยที่ตก หน้าตาดี
พริก
ผู้หญิงตกหัวใจเลย ตกหัวใจแล้ว ติดต่อเป็นเพื่อนแล้วตอนนี้มาอยู่เฟซ มันส่งไอดีมาเรียบร้อยผ่านเฟซมาเรียบร้อย ให้ไอดีผ่านเฟซ เฟซพอส่งไอดีมาอีก
พริก ใส่ค่ะ
คนดอยไม่มีเน็ต FC ทุกยี่ห้อไม่มีสัญญาณครับ ต้องมาอยู่ข้างนอก
จะได้ขิงดองเขาให้มานิดนึง
มา
ท่านผู้ชม
กิโลเดิน
ขิงดองเขาให้มานิดเดียว
มานี่3 ชั่วโมงแล้ว ก็ตอนเย็นๆนี้ ไม่ตามได้ไปแล้วได้ทุกคน ไม่โต ได้โล่ทอง มาโตแล้วโล่เงิน ได้แล้ว มันก็ไม่ได้นะแต่เขาก็ไป คอมเมนต์ ผมทักว่าเราทำเยอะแล้ว คนดูเยอะแล้ว อยากเขาคงว่า ไปส่งคำร้องขอ เราไป
อร่อย
เพิ่ม
ถือว่าโอเค อร่อยมาก บางเจ้านี่ไม่
อเมริกา
เวลาที่เรากินไส้กรอกอีสานอะ
ไม่มีเงินซื้อเครื่องบิน เดี๋ยวเขาส่ง
บางเจ้าอะรสชาติมันจะเปรี้ยว เปรี้ยวเกินไปอะค่ะแต่อันนี้คือรสชาติไม่เปรี้ยวเลยค่ะท่านผู้ชม ถือว่ากินได้ โอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดู จุดที่ผู้ช่วยนะคะติดตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ติดตั้งไปถึงไหนนะคะโอเคค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปดูกันว่าผู้ช่วยติดตั้งไฟ แล้วเป็นยังไงนะคะ บันไดนะคะยังไม่เอาไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือไฟนะคะในส่วนของด้านนอกนะคะที่ผู้ช่วยนะคะเพิ่งติดตั้งเสร็จนะคะ ท่านผู้ชมเห็นขาวๆนั่นไหม นั่นคือหลอดไฟนะคะ หลอดไฟที่เราใช้นะคะก็เป็นหลอดไฟมือสองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่ง จะได้ชัดๆเห็นไหมคะห้อยต่องแต่งต่องแต่งนะคะ ของที่ทุกอย่างที่เราใช้มือสองไปก่อนค่ะท่านผู้ชม ตามงบนะคะอย่างที่บอก เงินเรามันเป็นเงินหมุนนะคะต้องพูดคำนี้บ่อยๆเนาะ เดี๋ยวรอ นะคะแบบมีตังค์นะคะเราก็ค่อยซื้อหลอดไฟอันใหม่มาเปลี่ยนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะไปดูมุมนู้นบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ มามุมนี้ก็จะผ่านนะคะสวนมะละกอนะคะสวนผักสวนพริก สวน ใบกะเพรานะคะนี่คุณพ่อเริ่มปลูกใบกะเพราแล้วนะคะท่านผู้ชมใบโหระพาต่างๆนะคะเห็นไหมมือคุณแม่นั่น ผักสวนครัวเริ่มเต็มพื้นที่แล้วค่ะ เห็นไหมคะพริกเนี่ยพริกมะละกอต้นมะละกอแล้วก็มีพริก แซมตรงกลางนี่ก็จะเป็นพริก เห็นไหมคะ แนวพริก เดี๋ยวริมรั้วนี่ก็จะมีผักค่ะหมดเลยนะคะมี หลายอย่างค่ะท่านผู้ชม อย่างที่บอกนะคะว่าอย่าลืมอุดหนุนนะผักของเราสองคนตายายเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ก็กินแล้วสบายใจค่ะกินแล้วสุขภาพดี เดี๋ยวมาดูหลอดไฟบ้างแดนแดนท่านผู้ชมเห็นไหมหลอดไฟตรงโน้นอะขาวๆเล็กๆอะ <laughs> บอกแล้วว่าใช้ไปก่อนค่ะท่านผู้ชมดูมือคุณแม่นะ นี่เดี๋ยวกลางคืนนะคะคุณแม่จะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงเนาะว่า เปิดแล้วนะคะมันจะสว่างแค่ไหนนะคะ ก็ใช้ไปก่อนอย่างที่บอกเนาะเพราะว่าไอ้ความสว่างเนี่ยมันสำคัญยามค่ำคืนนะคะบางทีคุณพ่อนะคะรดน้ำต้นไม้นะคะตอน6 โมงทุ่มนึงอะไรเงี้ยนะคะบางทีเดินเดินอยู่เนาะมันมืดอย่างเงี้ยอาจจะเจองูเจอตะขาบเจอสัตว์มีพิษก็ได้อะไรเงี้ย แต่พอเรามีไฟตรงนี้ใช่ไหมคะเปิดปุ๊บมันก็จะสว่าง เวลาเดินมันก็จะ ปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยมาเปลี่ยนวันหนึ่งมีงบก็ค่อยมาเปลี่ยนใช้ไปก่อนมือสองเหมือนกันนะคะหลอดไฟเนี่ยไม่ใช่ของใหม่นะคะของเก่านะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ชีวิตนะคะมัน ถ้าเราเข้าใจมันนะคะมันก็ อยู่ได้ค่ะ ขอแค่เรา ขยันอดทนเรียนรู้นะคะ
แรงดีโดนรถนะ
เห็นไหมโอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตรง ไฟตรงห้องน้ำบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไง นะคะ ดัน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 นะคะเห็นไหมนู่น ระยงระยางอยู่ค่ะยังไม่ได้ใส่หลอดไฟนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องผู้ช่วยนะคะเขาเดินสายไฟเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดินเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ หัวมันอะตัวที่มันใส่เวลาที่เราจะเอาหลอดไฟถ้าเรามีหลอดไฟใช่ไหมเราก็เอามาหมุนใส่อะ นี่ค่ะแต่ว่าตอนนี้หลอดไฟมันยังไม่มีนะคะมีอันนี้ไปก่อน เนาะ ตามคิวตามคิว แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะคะคุณพ่อบอกว่าพรุ่งนี้นะคะจะเริ่มนะคะทำในส่วนของห้องน้ำนะคะที่เป็นออกเหล็กนะคะแล้วก็ทำแบบ ยิงแผ่นสังกะสีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำประตูห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะ เนาะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะท่านผู้ชม ว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะสำหรับห้องน้ำเนาะ แต่มันก็น่าใช้อยู่นะท่านผู้ชม ถ้าไม่คิดอะไรเยอะไม่คิดว่ามันจะต้องสวยหรูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม เห็นแล้วได้ประสบการณ์อะไรบ้างเห็นแล้วได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เห็นแล้วก็ได้คิดอะไรบ้างนะคะ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะ การใช้ชีวิตคนเรานะคะมันไม่เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะก็จะไปล้างจานนะคะจะไป ทำงานนะคะในส่วนของคุณแม่นะคะจ้องจ้องแจ้งแจ้งไปค่ะเนาะ
เปียะหมด
อ่ะพ่อกินเลยเจ้านี้อร่อยมากเลยนะพ่อ
แม่กินหรือยัง
กินแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะล้างจานเก็บผ้าห่มก่อน
เก็บได้เลยเพราะว่าอากาศมันไม่แน่นอน
คำ กินเลยแค่คุณพ่อให้คุณพ่อ2 อันหนูกินอันหนึ่ง หนูทำงานน้อยหนูต้องกินอันหนึ่งพ่อทำงานเยอะพ่อต้องกิน2 อัน ยุติธรรมไหมคะ
ยุติธรรมเสมอ
ค่ะ พ่อมานั่งกินดีๆปะ ค่ะ เป็นยังไงคะเจ้านี้อร่อยไหม เจ้านี้อร่อยนะหนูว่ามันไม่เปรี้ยวอ่ะเนาะ
เหรอ ไม่ว่าอร่อยก็อร่อยนะกะ
คือเขาให้ขิงดองมานิดนึงเองอ่ะพ่อ
เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าพริกอ่ะมันไม่เผ็ดนะพ่อลองกินเลยหนูกินไปตั้ง5 เม็ดเนี่ย
จริงเหรอ
จริงพ่อคิดว่าหน้าตาหนูดูเป็นคนหลอกลวงเหรอ คำพูดหนูอาจจะดูกระล่อนนะแต่หนูไม่ได้หลอกลวงพ่อกินนะเห็นไหม พริกไม่เผ็ดเขาเรียกพริกหอมไหม เขาเรียกพริกอะไรคะพ่อ
พริกขี้หนูธรรมดามันหนุ่ม
มันไม่เผ็ดเห็นไหมพ่อกินได้ นี่ต้องมันเดินตามเธอ ต้อง
เดี๋ยวล้มนะลูก จะกินเหรอ
คุณพ่อ เดี๋ยวจะหา เราต้องดูแลตัวเองกัน
ดินมันเหนียว ดินมันเหนียวแล้วทีนี้ ตอมันจะไม่แตก
มีสองต้น
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอู้ อู้อยากอาบน้ำใช่ไหมลูก หืม
ว่าอย่างนี้เมื่อก่อนซื้อ 60 เมตร 20 เมตร เป็นมาเป็นม้วนมาทำถึงแบบนี้มีปลั๊กเรียบร้อย ถ้ารับไม่ทันก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะทำอะไร ไม่ตก เดี๋ยวนี้เป็นตัดคมหมดเลย เสื้อรู้แต่ข้างในมันเป็นเล็กอะ ไม่ใช่ของใดสักกำ ผมซื้อเป็นเหล็กอะ
โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ นี่แหละนะคะก็คือในแต่ละวันนะคะของชีวิตนะคะ ครอบครัวเราสองคนตายาย แล้วก็บรรดานะคะชีวิตของน้องหมาน้องแมวนะคะ ตอนนี้พ้นทุกข์กับขันธ์ห้านะคะเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาอาตาก็ไปใช้ชีวิตของเขาค่ะตามธรรมชาติเนาะ
เก็บไว้ในร้าน
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามานะคะบ่มเพาะนะคะ แล้วก็เข้ามาติชมนะคะ แล้วก็เข้ามาเติมเต็มนะคะเข้ามาเหมือนเป็นครูบาอาจารย์นะคะ
เก็บไว้ที่บ้านนี้
ที่ให้
น้องไว้บ้าน
คุณแม่นะคะได้เห็นในมุมมองที่แตกต่างนะคะ
ยืมน้อง
แล้วก็เข้ามา ช่วยทำให้จิตวิญญาณคุณแม่ได้เติบโตนะคะ ได้เรียนรู้ได้แก้ไขนะคะ ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกๆอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
แล้วตอนที่พอดีไปใกล้เกลียวอยู่หน้าร้าน
ย ตอนนี้คุณพ่อกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
มันใกล้เกลียว
รักทุกคนนะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะบ๊ายบาย
พ่อไม่เอาแล้วไปทั่วแล้ว มิเตอร์จำไปแล้ว
อาตา
มันบอกแล้วบอกมันครบแล้ว
ป่าไปออกกำลังกายกันดีกว่า เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปออกกำลังกายค่ะท่านผู้ชม เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะคะ
กาวเอามือ
นี่